มหากาพย์แอบทำประกันไว้รวมทุนประกัน 120 ล้าน โดยที่เจ้าตัวไม่รู้ ทุกคนได้ดูรายการโหนกระแสเมื่อวานแล้วใช่ปะคลิปนี้แนนจะพาทุกคนมาเช็คนะคะว่ามีใครแอบทำประกันไว้ให้เราโดยที่เราไม่รู้หรือเปล่า ซึ่งจะเป็นการเช็คด้วยตัวเองง่ายๆนะคะทำผ่านโทรศัพท์มือถือนี่แหละ ขั้นตอนแรกเข้าไปที่บ้านเขียวนะคะ แล้วก็ search หาคำว่าคปภรอบรู้ เพิ่มเพื่อนเข้าไปได้เลย แล้วก็ลงทะเบียนตามขั้นตอนนะคะ เขาจะมีวิดีโอแนะนำขั้นตอนลงทะเบียนให้นะคะ เราศึกษาตรงนั้นก่อนก็ได้กดเข้าไปดูวิดีโอได้เลยนะคะ หรือว่าทำตามไปพร้อม ๆ กันได้เลยนะคะ ขั้นตอนแรกกดลงทะเบียน คลิกที่ลงทะเบียนเข้าใช้งาน เสร็จแล้วก็จะขึ้นข้อกำหนดและเงื่อนไขนะคะ ทุกคนกดยอมรับได้เลย ขั้นตอนนี้เป็นการยืนยันตัวตนนะคะ ทุกคนทำตาม step ได้เลย ยืนยันเสร็จแล้วก็จะขึ้นหน้าแบบนี้มานะคะ ถ้าเราลงทะเบียนทุกอย่างเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้คลิกเข้าไปเช็คที่กรมธรรม์ของฉัน จะขึ้น list รายการกรมธรรม์ทั้งหมดที่เรามีที่เราถืออยู่แล้วเข้าไปเช็คทุกกรมธรรม์นะคะ ว่าเอ๊ะฉันได้ทำไหมฉันรู้เรื่องกับเขาหรือเปล่าทีนี้ก็จะเช็ครายละเอียดของประกันได้ด้วยนะคะ ทุนประกันเท่าไหร่ผู้รับผลประโยชน์เป็นใครทำวันไหนค่าเบี้ยที่ต้องจ่ายต่อปีเท่าไหร่นะคะ เข้าไปเช็คได้เลย เรื่องแบบนี้ก็เป็นเรื่องใกล้ตัวมากกว่าที่คิดนะคะ แล้วก็เคสนี้ก็แสดงให้เห็นแล้วว่าชีวิตจริงยิ่งกว่าละคร กด save คลิปนี้ไว้แล้วก็อยากให้ทุกคนไปเช็คกัน